สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มาพบพ้อกับมาดามฝรั่งขี้นกเนาะค่ะ มื้อนี้ก็สิเฮ็ดคลิปสั้นๆ เด้อค่ะ สิมาอัปเดตอาการฝรั่งเนาะ ว่าลาวเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่หมออัลตราซาวด์ข้างหน้าและข้างหลัง และข้างๆ ท้องลาวเนาะ ที่ว่ามันมีก้อนอุดรูดอยู่ข้างๆ ท้องนะพี่น้อง มันก็ยังมีอยู่ แต่หมอน่ะบอกว่า มันบ่มีหยังในท้อง ท้องบ่ได้เป็นหยัง ท้องดี ทุกอย่างดีว่าซั่น การก็บ่เข้าใจคือกัน แต่ว่าพอวันพฤหัสที่ผ่านมาเมื่อกี้เนาะพี่น้องเนาะ มีหมออีกคนหนึ่งที่ดูแลด้านหลังของลาว ที่ลาวปวดหลังมานี่หลายปีแล้วพี่น้อง ปวดหลังมานี่หลายปีแล้ว ทีนี้หมอก็เลยโทรมาคุย โทรมาคุยกับลาวแล้วว่า พอดีมื้อนั้นพี่การก็เลิกงานมาแต่เว็นเนาะ เลิกงานมาบ่ายโมงครึ่ง กำลังนั่งกินข้าวอยู่ในห้องครัว ได้ยินเสียงโทรศัพท์ลาวดัง คิดในใจละแม่นแล้ว หมอโทรมา ก็เลยมาจอบฟัง <laughs> จอบฟังว่าเขาเว้าอิหยังกัน แต่ก็ฟังบ่ฮู้ทั้งหมดดอกพี่น้อง ฟังบ่ฮู้ทั้งหมด ก็เลยถามลาวว่า บัดเขาวางแล้วเนาะ พี่การเลยถามว่าเป็นจั่งใดพ่อใหญ่ เขาว่าจั่งใด ลาวก็เลยลุกขึ้น ลาวก็เลยเว้าเนาะว่า ข้างหลังฉันน่ะ มันคล้ายๆ กระดูกทับเส้นหรือเปล่าพี่น้อง เขาต้องใส่ยาชนิดรุนแรงมาฉีด ลาวว่า มันจั่งสิหายปวด ลาวบอกว่าจั่งซี้ แต่ถ้าฉันบ่อยากฉีดยา ฉันต้องไปทำกายภาพบำบัดนะ ลาวว่าจั่งซี้เนาะ การเลยว่า คันซั้นเจ้าก็ไปกายภาพบำบัดเปียงล่ะพ่อใหญ่ ลาวก็เลยบอกว่า ถ้าฉันไม่อยากฉีดยาตัวนี้หรอก มันมีผลดี มันก็มีผลร้ายด้วย จักว่าแนวใดเนาะ เฮาก็บ่เข้าใจเนาะพี่น้องเนาะ ทีนี้ลาวก็เลยว่า แต่เขาบอกว่าถ้าฉันว่ายน้ำได้ทุกเช้า หรือไม่อาทิตย์ละ 2 ถึง 3 ครั้งก็จะดี ว่ายน้ำพี่น้อง ไปสระว่ายน้ำ การก็เลยว่า เออ คันซั้นเจ้าไปสระว่ายน้ำเด้อซั้นนะ ลาวก็เลยเช็คเบิ่งแถวบ้านเนาะ แถวบ้านก็บอกว่า มันมีอยู่ ไปยามมื้อเช้านั่น ครั้งละ 3 ถึง 4 ยูโร 100 กว่าบาท 120 ประมาณนั้นแหละพี่น้อง พี่การก็อยากให้ลาวไป พี่การก็เลยบอกว่าไปซะซั้นนะ เพราะว่ามันเจ็บ มันเจ็บหลัง แต่ใจน่ะอยากให้ลาวฉีดยาตัวนี้เข้ากระดูก กระดูกสันหลังอะพี่น้อง บัดทีนี้ทุกครั้งที่ลาวถอดเสื้อมาให้พี่การเอายาทาเนาะ ลาวทาซุมื้อเช้าแลงอะ คือมันบ่ได้ซ่อยอิหยัง ยาน่ะ ทาซุมื้อซุมื้อ บ่เห็นมันสิอิหยังเลยพี่น้อง มันก็แค่บรรเทาอาการปวดแม่นบ่ แต่พี่การนั่น ใจนั่นอยากให้ลาวฉีดยาเลย มันมีผลดีอยู่ มันซ่อยบ่ให้ปวด มันผลเสียก็สิว่ากันภายหลังเนาะพี่น้องเนาะ แล้วลาวบ่ยอมฉีด ลาวบ่ยอมฉีด พี่การก็เป็นห่วง เป็นห่วงเนาะ อยู่นำกันมาแม่นบ่พี่น้อง คนเฮาถึงแม้ว่ามาอยู่นำกัน พี่การอยู่นำลาว 7 ปีพี่น้อง 7 ปีล่ะ 7 ปี พี่การก็เลยบอกลาวว่า ลาวเฮ็ดงาน ตอนนี้ลาวเฮ็ดงานจันทร์ถึงศุกร์น่ะ พ่อใหญ่อีกคนหนึ่ง เสาร์อาทิตย์อีกพ่อใหญ่อีกคนหนึ่ง ลาวไปดูแลเขา พี่การก็เลยว่าให้ลาวโละ โละไปเลยเจ้าหนึ่ง สิเอาวันธรรมดาโละ หรือสิโละเสาร์อาทิตย์ก็โละไป แม่นบ่พี่น้อง คนเฮาน่ะมันบ่ได้ มันสิมาเฮ็ดจนเจ้าของสิตายปานนี้ก็บ่ไหวเด้ แต่กี้เจ้าคือบ่ดุบ่ดันพ่อใหญ่ ก็เลยว่า เจ้าสิมาดุมาดันหยังตอนกำลังสิตายนี่ เลยว่า ความเป็นห่วง ความเป็นห่วงลาวนั่น การก็เป็นห่วง บ่อยากให้ลาวเฮ็ด แต่ว่าเรื่องบ้าน เรื่องบ้านที่อยู่ซุมื้อนี้ พี่การก็ซ่อยค่าใช้จ่ายลาวอยู่พี่น้อง บ่แม่นว่าบ่ซ่อย พี่การซ่อยอยู่ พี่การบ่แม่นคนที่สิเห็นแก่ตัวเนาะ บ่แม่นว่าทำงานได้เงินมาหลายๆ แล้วมาอึบไว้คนเดียว มันบ่แม่น พี่การซ่อยเพิ่นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะค่ะ คือมาอัปเดตให้ฟัง ต่อไปอะ มันขึ้นอยู่การตัดสินใจของลาวว่าลาวสิฉีดยา เอาแบบแรงๆ ใส่เจ้าของเลย หรือลาวสิค่อยเฮ็ดไป ก็คือไปกายภาพบำบัด แล้วก็ว่ายน้ำ นั่นแหละพี่น้อง แต่เฮาก็บ่ฮู้กับลาวว่าลาวสิเอาแบบใดเนาะ เป็นเมียก็จริงอยู่พี่น้อง แต่บางครั้งเขาก็บ่ได้บอกเฮาทั้งเบิดพี่น้อง บ่ได้บอกทั้งเบิด บ่ได้บอก บ่ได้เว้าทั้งเบิด เก็บงำไว้คนเดียว ก็ซ่างเถาะ คือว่าเฮาก็เฮ็ดดีนำที่สุดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ คันลาวเป็นจั่งใดต่อไป หรือว่าอาการลาวเป็นจั่งใด พี่การก็สิมาเว้าสู่ฟังเด้อพี่น้อง ขอบคุณเด้อค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิป มาให้คำแนะนำทุกๆ อย่างเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ลาวก็อยู่ในห้องนอนพี่น้อง เบิ่งแท็บเล็ตน้อยอันหนึ่ง เบิ่งหนัง เดี๋ยวก็นอน แต่ท้องลาวอะยังเป็นไข่บักใหญ่อุดรูดอยู่ข้างๆ พี่น้อง เดี๋ยวๆๆ ฝั่งขวาพี่น้อง ฝั่งขวา อันบักใหญ่อุดรูด ส่ำเพีย คือจั่งบ่รู้บอกบ่ถูก คิดเอง คิดว่าไส้มันโพง <laughs> มันบ่แม่นดอกเนาะ คิดไปเองเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ พบกันคลิปหน้าเนาะค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้พี่การด้วยเด้อ น้องๆ พี่ๆ ทุกคนค่ะ บ๊ายบาย